สวัสดีครับเรามาเจอกันอีกแล้ว TNT ปั r k Channel นะครับวันนี้สตรีมเกมนะครับขอวิิตี์ต่อเลยจากชาร์ t เตอร์ที่7อันนี้มาช h a ์ t เตอร์ที่8ดนะครับผมโอเคลุยฮิวนะครับ c h a ์ t เตอร์นี้นะฮิว4 9เนะครับพุศจิกายนวีนทบสี่นะครับปีพุทธคิดสกั1หนึกานะครับผมไปลุย Still s. <S เรกลูลาเหมือนเดิม <He> s <S นะครับต่อจากคราเตอร์ที่เจ็ดกันเลยนะเมื่อกี้ยดึดเสื้เขาได้นะตรงนี้นะครับ <c oughs> วิทยุใช้การไม่ได้ครับภาพเราทำสวยนะสมจริงนะครับ 4K กับเครื่อง P4 นะครับโปรนะภาพระดับ 4K นะครับชัดกว่า HD นะครับดูดู ดูรายละเอียดคือเหมือนคนเลยนะว<ะ>ันนี้คือเกมนะล้วม,มัมนโอ้โหสองไมล์ out ไปภารกิจต่อไปคืออะไรฮิวสี่เจ้าสามเพื่อเขาฮิวน,น,นี่นะอ๋อตะกี้พูดผิดนะครับเรายังยึดไม่ได้นะ เราได้แค่ตีนเขานะครับเราต้องขึ้นไปอีกเราตอขึ้นไปอีกมาค่ะมาอ่าลดกระสุนให้พร้อมเอ้ลุยโอ้โหน ่าเนี่นยเหมยไปแดดเหมยไปแดปดลมึงไม่กลัวละเหมยด,ด้วยโฮ้อ,อ,อเพียบเลยฮะ อาตุาาเดเพี้ยบเยอะไปไหมยิงตูดแม่ไหมไปขอปุนเลยปืนตุน,นไยยทยกันนะครับ ขนาบข้างมานะครับ ไปไปอ๋อเรียบร้อยเหลือเหลือจัดน,นะครับอออโอ๊ยระวังอย่ายิงโดนเพื่อนกันนะครับเริ่มใหม่นะเพื่อนก็วิ่งไม่ดู ไปไปไปแหจะตายแล้วงงจะเชื่อเขา,าเลยนะดูดิ แล้จ้าเรียกเนี่ยไจ้าน่นน่นไอ้บนยอดนี่ยกดีเลยดเลย่อยบนยอดเยนะ

โอเครู okay, ้แล้วเราก็เอานี่ไประเบิดมันนะครับ,ไ,รบไอ้แท้งเนี่ยคุ้มกันไปคุ้มกัน อ้ยใ <problem> ส่ยาไม่ทันนะไปดูยนควันไปก่ออครับกระจายควางไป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 ีท Oh. Keep your head down and go. Finally on. Move on. ไมา่นำไม่นำวะว่างเอ้ยตายสามรอบเลยเนี่ยไอ้นั่นมันก็ไม่ไประเบิดนะคือมันตายวะ we Oh. moving now! we're moving now, Parker! Moving! coming from the trenches!

อะไรใกล้ถึงยอดแล้วนะเฮ้ยทะเลาะกันเหรอโอ้โหพระเจ้าใส่ันเองนะมันอันตรายมากเลยผมคิดว่ามันจะขึ้นมาง่ายๆนิดหนึ อันนี้ผมพาคเองนะาวเราออกจากที่นี่อ๋อรี้ใชไ้ได้เลยนะโหลดหายานะ ย้อนไปเลยว่าย้อนไปหนหมด,ไไหหมดใกล้ถึงยอดแล้วนะครับอุ้ยนี่มกมามันโอ้โหมาเป็นแสงอะ เบยไปแดดวงมึงโอ้โหเบยก็หมดตายแล้วยิงไฟวัโอ้โหยคยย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 โยยยยโยยยยโยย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 ยเปิดยยยยยยย มันแรงมากเลยนะโดนไอ้พวกเวนนี่เพื่อางไม่ร uh> uh> ู้บนเหรอ

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอปืนไฟอีกหนึ่งไฟห่าปืนปม่งของแรงดูดูปืนมันเดียวปืนแม่งแรงมากเลยนะระเบิดประเด,ดี๋ยทั้งมึง ยาอยู่ยไหนนี่ที่มันใสเรานะครับรูมีเงาควันทั่วเลยเดี๋ยวเดี๋ยวขอโลดกระสุ <c oughs> วนยอดอ๋อวิ่งไปไหนวิ่งไปไหนเราโอ้โหเพียบเลยเฮ้ย

và nó. Ôi trời, Ôi trời, tôi cứ luôn. ต่อสู้กับกาสยายนะครับบายซะให้พวกเราได้เคลื่อนที่มาได้นะครับเฮ้ยบีเบิร์กมา i ายตกเจครับเยอะไปเยต้ายแล้ว มาไปลังรถถังนะ้อตงมีมาลังรถถังนะครับอ้อดูดูดูไปนะเอาไม่ติดห้อ want to hurry. Phương Man Phương Man ra rồi Anh Phương Man Làm nhạc ra rồi hay เอาระเบิดไปแดดโอ้โหเรียบเลยตนนุ๊กแมงยิงยังไงวะโอ้โหโดนลุมทึงครับปลอดภัย โอ้โหหล,ลบมาทางมันเลยชิบหายหลบมาเพื่อนก่อนไอ้ซูมแมนยอย่าตีไห้

哦，啊，哇！你看这个。 bom rồi nè không ui bộ luôn thôi, ô da mà thấy ช่วแม่แม่งบูที่เป่งโ้ยช่วยหลบช่วยแมย่เลยออมมาทางน,นี้ออมั้ง Sergeant, give me the position. al al al, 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 al. คาลิ่งจบไหมคาบันโอ้โหมันยังคาออกมาอีกจริงไหมลูกชายเอ้าไอ้เชี่ยโดนหัวหน้ายิง ทีไม่ตายยั้ไงวะเนี่ยอืออืออีกดอกอไอไปท่านตาเไอ้ชันเนอร์ Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ ทันเนอร์จะตายแล้วครับพวกพวกค่าฟื้นลงมาแล้วโหเะกนันไนะด้ดาน,ะา,งนางเลยนะดูดูภาพก่อนนะโอ้โหทำเหมือนมากเลยนะดูโก้ไปเดี๋ยวข้าต้านมันไว้เองโอ้โคตรพระเอกเลยนะทันเนอร์นะ สายฆาตาหารนะครับฮันเนอร์โคตรเจ๋งเลยนะใจ่ได้ยนะคนเดียวป้านกับพวกมันกี่คนนะเสรียบร้อยเสรียบร้อยแม่งลงมาจากเขา ลาก่ร์เนเนี่ยมาคุยกับเพเอนนะจะไปซึ่งท okay. ันเนอร์ตายไปแล้วนะครับ ไม่แปลไม่ทันนะได้แต่นึกไปเองนล้คงพูนะผผดให้เข้าใจว่าเ,ออเป็นแบบนี้นะเศร้านะทุกคนเศร้านะเสียใจนะตอนนี้สน,นามลบนะครับโอเคจบไปแล้วนะครับกับชัร์ที่แปดนะครับ ฮิวีเก้าสามน่าจะเป็นเทือกเขาชื่อฮิวนะสีเก้าสามโอเคนะครับไมค่ำคืนนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมนอนกันนะนี่ก็เที่ยงคืนกว่านะครับเดี๋ยวรอโหลดอีกชั่วโมงนะเรามาตักตาปกอีกนะครับผมโอเคงั้นก็คุณไหนครับบ๊ายบายเดี๋ยวถ้าไงก็มาจะมาเล่นใกล้จะจบแล้วครับมีประมาณ1ิ1 2แชปนะครับ โอเคอัน okay, นี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมกับทินทีปักชาแนลครับผมโอเคบายบาย